สวัสดีครับ วันนี้นิทานปลาส้มตอน ค่าตัวห้าแสน ตามที่มีกระแสข่าวนะครับ ที่ได้ยินมา ดูเหมือนว่าตอนนี้ปลาส้มก็ ต้องหนีหัวสุกหัวซุนแล้วนะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีกระแสข่าวบอกว่าจะมีชาวไปชี้ตัวนะครับว่าปลาส้มเนี่ย เป็นคนนำน้องขึ้นเขานะครับ ถ้าเกิดว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงนะครับเนาะปลาส้มเดือดร้อนแน่ๆเลยนะครับ เพราะว่า มีกระแสข่าวบอกว่ามีการนำเสนอเงิน เม็ดเงินจำนวนมหาศาลนะครับนะ ทราบว่า ราวๆห้าแสนบาทเลยนะครับอันนี้ยังไม่รวมถึงผลประโยชน์อื่นๆที่จะตามหลังมานะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ปลาส้มก็อยู่ยากแล้วนะครับนะ เพราะว่า อย่างน้อยที่สุดนะครับนะ คนที่จะไปชี้ตัวปลาส้มเนี่ยเขาก็มีแรงจูงใจนะครับอย่างมากเลย จากเม็ดเงินมหาศาลจำนวน ห้าแสน บาทนะครับ เพราะนั้น เอฟ ซี ปลาส้มเนี่ยต้องรีบแล้วนะครับนะ รีบหาวิธีช่วยปลาส้มให้ได้นะครับนะ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าปลาส้มยังอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่ามีใครบางคนเอาไป เอาปลาส้มไป เก็บตัวหรือว่ารักษาความความปลอดภัยไว้ที่ไหนนะครับถ้าถ้าเกิดว่า ปลาส้มอยู่ในการคุ้มครองก็ถือว่า โชคดีไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าปลาส้มเนี่ย ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือเนี่ย งานนี้นะครับปลาส้มนี่สุ่มเสี่ยงมากเลยนะครับนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีใครไปชี้ตัวบอกว่า ปลาส้มเนี่ยพาน้องขึ้นเขาจริงๆแล้วแล้วก็ งานนี้ปลาส้มก็คงไม่รอดนะครับนะ ชะตากรรมของปลาส้มก็ถึงฆาตแน่นอนนะครับงานนี้นะครับนะ ก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับนะเอาใจช่วยปลาส้มนะ ขอให้ทุกคนช่วยเซฟปลาส้มด้วยนะครับนะ แล้วก็อยากจะบอกว่าปลาส้มเนี่ยจริงๆแล้วนะครับนะก็มี เอฟ ซี ทั่วโลกเนี่ย นะให้ ให้กำลังใจอยู่นะนะครับนะแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกเนี่ยก็ยังคงมั่นใจในความบริสุทธิ์ใจของปลาส้มนะ อ่ายังไม่เชื่อยังยังยังมี เอฟ ซี เอ่อ ทั่วโลกเนี่ย ก็ยังคงไม่เชื่อนะว่าปลาส้ม อาจจะเป็นคนร้ายตัวจริงนะครับในนิทานเรื่องนี้นะครับเนาะ บางทีนะถ้าเกิดเกิดเป็นปลาส้มเนี่ยมันก็ ลำบากพอสมควรนะครับนะ ในบางมุมเนี่ยปลาส้มก็ เป็นสุนัขที่ น่ารักเนาะในสายตาของคนทั่วโลกเนี่ย แล้วมันเป็นไปได้ไงว่าเมื่อเวลาผ่านมาเกือบสองปีนะปลาส้มก็จะกลายเป็นคนร้ายซะงั้นนะครับนะ จะว่าดีใจก็ดีใจนะครับที่เกิดเป็นปลาส้มนะความน่ารักของปลาส้มแต่ว่า ในช่วงนี้ ไม่รู้จะดีใจหรือว่า เสียใจกันแน่ที่เกิดเป็นปลาส้มนะเพราะว่าจู่ๆก็กลายเป็น คนร้ายซะงั้นนะครับเนาะ สู้ๆแล้วกันนะปลาส้มสู้ๆแล้วกันนะครับเนาะสู้ๆแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่ากระแสข่าวนี้ เป็นจริงนะครับนะ ก็ แสดงว่าจะมีคนที่ได้รับอานิสงส์จากปลาส้มเนี่ย เป็นเม็ดเงินจำนวนมหาศาลแล้วก็ตามด้วย ผลประโยชน์ต่างๆที่จะตามหลังนะ ยังไงก็ตามนะยังไงก็ตาม เอฟ ซี เอฟ ซี ปลาส้มก็ ต้องให้กำลังใจปลาส้มนะครับนะ สู้ๆแล้วกันสู้ๆแล้วกันนะครับนะ เกิดเป็นปลาส้มก็อย่างนี้แหละนะครับนะเกิดเป็นปลาส้มก็ต้องทำใจหน่อยนะครับนะ ให้กำลังใจแล้วกันนะปลาส้มสู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกับช่อง Saifuddin Channel นะครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Saifuddin Channel ด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ